เซอร์ไพรส์มาก ดีเจเพชรจ้า ขับรถสปอร์ตหรูมาส่ง มีนา รินา ตอบสถานะ ว้าว สุดๆเซอร์ไพรส์มาก ดีเจเพชรจ้า ขับรถสปอร์ตหรูมาส่ง มีนา รินา เข้ากองประกวดมิสแกรนด์ตอบสถานะ เรียกว่าซีซั่นมิสแกรนด์บันเจิดมากๆ เป็นที่จับตากับการเข้ากองประกวดของเหล่าสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ลุคแรกเข้ากองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม วันแรก วันที่ สาม เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเหล่านางงามแต่ละจังหวัดเดินทางเข้ากองประกวดเพื่อเก็บตัวทำกิจกรรม แต่ละคนไม่มีใครยอมใครเรียกความสนใจจากแฟนนางงามตื่นตาตื่นใจพร้อมเชียร์มากๆ โดยที่สร้างความเซอร์ไพรส์มากๆกับมีนา รินา ฉัตรอมรชัย อายุ ยี่สิบห้า ปี มิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสาม นอกจากความสวยฟาดอมาในลุคชุดราตรีเกาะอกสีแดงออร่าสุดๆแล้ว งานนี้เมื่อส่องไปที่สารถีหนุ่มที่ขับรถสปอร์ตสุดหรูมาส่งแล้วมีสะดุดตาไปอีกเพราะไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่มหล่อล่ำดังกล่าว คือดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย นั่นเอง โดยมีนายอมรับตื่นเต้นมากๆฝากแฟนๆเชียร์พวกเรา เจ็ดสิบเจ็ด คนด้วย ขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์ ขอให้ตามเชียร์กันไปตลอดด้วยเมื่อถามถึงคนขับรถซุปเปอร์คาร์ มีนา ตอบว่ารู้จักกับพี่เพชรจ้ามานานแล้ว เคยถ่ายซิทคอม ถ่ายซีรีส์ด้วยกัน ก็ขออยืมรถอย่างเดียว ยืมซุปเปอร์คาร์ได้ไหมวันนี้ แต่เขาขอขับมาเอง ขับมาส่งถามว่าเป็นคนพิเศษไหม มีนา ตอบว่าเรียกว่าลุงกับหลานดีกว่า รู้จักพี่เพชรจ้าตั้งแต่หนูยังเรียนมัธยม ถ่ายละครด้วยกัน แต่เขาขับมาส่งเองเลย น้องประกวดทั้งทีครั้งเดียวในชีวิต พี่ชายก็ต้องมาส่งมาให้กำลังใจ ถ้าเราคุยกันอยู่เราจะเงียบไม่เอามานะ